คุณมาซึโมโตะหนุ่มญี่ปุ่นทำงานเป็นผู้จัดการศูนย์สนับสนุนการจ้างงานของญี่ปุ่นในด้านการจัดหางานของคนญี่ปุ่นที่ต้องการไปทำงานในบริษัทญี่ปุ่นในต่างชาติและเป็นข้อมูลสำหรับนักลงทุนญี่ปุ่นที่ตัดสินใจมาลงทุนต่างประเทศและการจ้างงานคนท้องถิ่นว่าประเทศที่ไปทำงานนั้นคนประเทศนั้นมีนิสัยอย่างไรมีสิ่งใดควรระวังบ้างเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับนักลงทุนและคนทำงานค่ะ เขาได้พูดถึงคนไทยทางด้านดีและด้านลบได้อย่างเจาะลึกซึ่งตรงกับความเป็นคนไทยมาก ฟังแล้วน่าสนใจ ด้านดีเราเก็บไว้เป็นความภูมิใจนะคะ ส่วนด้านลบเราควรปรับปรุงพัฒนากันต่อไป เมื่อถามถึงภาพลักษณ์ของประเทศไทย คุณมาซึโมโตะบอกว่า คนญี่ปุ่นบอกได้เลยว่า เมืองไทยมีรอยยิ้มของคนไทยและอากาศอบอุ่นตลอดปี เป็นเมืองที่น่าอยู่มาก บรรยากาศของเมืองไทย คล้ายกับเกาะโอกินาวา ทั้งสภาพอากาศและผู้คน จึงไม่แปลกใจว่าการติดต่อค้าขายในสมัยก่อนของคนไทยกับคนญี่ปุ่น เริ่มต้นที่เกาะโอกินาวาก่อนขยายตัวไปสู่ภูมิภาคอื่นของญี่ปุ่น ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นมีมานานนับหกร้อยปี แต่เด่นชัดในสมัยกรุงศรีอยุธยา ทำให้มีคนญี่ปุ่นเข้ามาอาศัยในไทยเพิ่มขึ้น จนกลายเป็นหมู่บ้านชุมชนญี่ปุ่นในอยุธยา เขาได้บอกเหตุผลว่าทำไมคนญี่ปุ่นกับคนไทยเข้ากันได้ง่ายว่า คนญี่ปุ่นกับคนไทยมีลักษณะที่เข้ากันได้ง่ายโดยธรรมชาติเป็นความใกล้ชิดทางความรู้สึก รอยยิ้มและความเปิดเผยของคนไทย ทลายความรู้สึกของคนญี่ปุ่นได้ดีค่ะ โดยที่คนไทยจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม คนไทยจะทักทายและชอบชวนคุยกับคู่สนทนา ซึ่งเติมเต็มในสิ่งที่คนญี่ปุ่นไม่มี เพราะคนญี่ปุ่นเป็นประเภทรอตอบ ไม่ใช่คนรอถาม ทำให้เกิดการเปิดเผยต่อกัน นำไปสู่ความรู้สึกใกล้ชิดกัน คนไทยชอบคนญี่ปุ่นมาก ถึงกับมีการจัดเก็บข้อมูลทางสถิติกันเลยว่า คนชาติไหนที่ชอบคนญี่ปุ่น มีคนสองชาติที่ชอบคนญี่ปุ่นมาก คือคนไทยและคนไต้หวันนะคะ ที่ชอบคนญี่ปุ่นสูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เขาได้เผยว่าทำไมคนไทยถึงชอบคนญี่ปุ่น เหตุผลหลักคือคนไทยกับคนญี่ปุ่นได้ติดต่อกันมานาน หกร้อย ปี ปีนี้ก็ครบ หนึ่ง ร้อยสามสิบเจ็ด ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกัน ทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นต่อกันมาตลอด บริษัทญี่ปุ่นได้เข้ามาทำธุรกิจในไทย ทั้งธุรกิจผลิตรถยนต์ อิเล็กทรอนิกส์และอื่นๆ ได้เข้ามาลงทุนในไทยจำนวนมาก ปัจจุบันมากถึงเกือบ หกพัน บริษัท และมีคนญี่ปุ่นเข้ามาทำงานในไทยจำนวนมากทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีคนญี่ปุ่นไปอาศัยอยู่มาก เป็นอันดับสี่ของโลก รองจากอเมริกา จีนและออสเตรเลีย ทั้งยังมีคนไทยไปทำงานในญี่ปุ่นจำนวนหนึ่ง คนไทยได้ช่วยให้บริษัทญี่ปุ่นในประเทศญี่ปุ่นพัฒนารุดหน้าด้วยท่านผู้ชมคะ บริษัทญี่ปุ่นที่ได้เข้ามาลงทุนในไทย ได้ช่วยเผยแพร่เทคโนโลยีที่เป็นความรู้เฉพาะด้านแก่คนไทยแล้ว นักธุรกิจญี่ปุ่นได้ช่วยเหลือประเทศไทยอย่างมากค่ะ ในครั้งที่ไทยประสบปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ส่งผลให้บริษัทยุโรปและอเมริกาถอนการลงทุนระยะสั้นจากไทยอย่างรวดเร็วแต่บริษัทญี่ปุ่นกลับเลือกทำตรงข้าม ด้วยการอัดฉีดเติมเงินลงทุนในประเทศไทยเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับญี่ปุ่นแน่นแฟ้นขึ้น นักธุรกิจญี่ปุ่นมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมในเมืองไทยมาก เขายังได้บอกถึงลักษณะของคนไทยว่ามีจิตวิญญาณของคำว่าไม่เป็นไรอยู่ในใจ คนไทยมีค่านิยมของคำว่าไม่เป็นไร หมายถึงไม่ต้องกังวล เมื่อมีคนทำผิด คนไทยจะบอกว่าไม่เป็นไร และให้อภัยคนอื่น หรือแม้แต่คนไทยที่ทำผิดเอง ก็สามารถให้อภัยตัวเอง โดยการพูดว่าไม่เป็นไร ข้อเสียของคำว่าไม่เป็นไร มันอาจทำให้การเติบโตพัฒนาไปได้ช้าแต่ข้อดีของคำว่าไม่เป็นไร ทำให้คนไทยรู้จักการให้อภัยคนอื่น จากคนญี่ปุ่นหรือคนไทยก็มีข้อดีข้อเสียคนละแบบ เขาได้บ่นและชมคนไทยในเรื่องของการตรงเวลา คนไทยไม่ตรงเวลา ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่พอคนอื่นมาไม่ตรงเวลา คนไทยจะบอกว่าไม่เป็นไร เขาเคยรอรถไฟตอนมาอยู่เมืองไทยใหม่ๆรถไฟมาช้าจากกำหนดถึงหนึ่งชั่วโมง แต่คนไทยไม่มีใครโกรธหรือบ่นเลย ถ้าเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นจะต้องมีคนรับผิดชอบความผิดพลาดนี้ สังคมญี่ปุ่นขาดความหย่อน ทุกอย่างจะตึงไปหมด หลายอย่างต้องเป๊ะ เป็นคนต้นแบบที่ถูกกำหนดไว้ อยู่บนรถไฟต้องเงียบ จะทิ้งขยะต้องแยกประเภท พอมาอยู่เมืองไทยความตึงเครียดบีบคั้นหายไปหมด กรอบความบีบคั้นจึงถูกทลายลง คนไทยมีบรรยากาศสบายๆ ที่ตอบสนองความรู้สึกของคนญี่ปุ่นได้ตรงเป้าที่สุด คนญี่ปุ่นชอบปฏิบัติตามกฎ แต่คนไทยชอบแหกกฎ ท่านผู้ชมคะ ตรงนี้ไม่ทราบว่าเขาชมหรือว่ากันแน่ คุณมาซูโมโตะเคยมาทำงานที่เมืองไทยค่ะ การได้ทำงานร่วมกับคนไทย เขาได้ทราบว่าคนไทยไม่ค่อยวางแผนให้ดีก่อนลงมือทำ เป็นเพราะจิตวิญญาณของคำว่าไม่เป็นไรนั่นเอง คิดว่ามันน่าจะได้ผล ถ้าไม่ได้ผลก็คิดว่ามันไม่เป็นไร ซึ่งต่างจากคนญี่ปุ่นที่คิดทำอะไรแล้ว ต้องวางแผนก่อนเป็นขั้นตอน และคิดว่ามันจะสำเร็จเสมอ ทำให้คนญี่ปุ่นดูเหมือนจะเคร่งเครียดกับงานมากไป เขายังได้พูดถึงลักษณะคนไทยที่โดดเด่นอีกอย่างคือ คนไทยยินดีช่วยเหลือคนอื่น ตามหลักพุทธศาสนา คนไทยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือพุทธศาสนา มีหลักคำสอนในศาสนาพุทธคือการทำบุญค่ะ คนไทยทำบุญด้วยการทำความดี เป็นการสะสมคุณธรรม เชื่อกันว่าการทำบุญไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อตัวเอง ยังส่งผลต่อคนในครอบครัว ทำให้ทุกคนมีความสุข และส่งผลให้ชีวิตดีขึ้น การทำบุญของคนไทย ทำให้คนไทยหลายๆคนช่วยเหลือคนอื่นอย่างเต็มที่ และคนไทยนิยมทำบุญในวันเกิดเสมอ เขายังได้พูดถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างกันว่า คนไทยไม่ชอบการถูกตำหนิในที่สาธารณะ คนไทยถือว่าเสียหน้า เขาได้แนะนำว่าถ้าจะตักเตือนคนไทย การพูดกันเป็นส่วนตัวแบบหนึ่งต่อหนึ่ง คนไทยจะรับฟังแน่นอน ซึ่งต่างกับการทำงานของญี่ปุ่น จะดุว่ากันกลางออฟฟิศเลย และเป็นที่น่ายินดีว่าปัจจุบันคนไทยมีอัตราการรู้หนังสือสูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาเชื่อว่าอีกไม่นานคนไทยจะมีอัตราการรู้หนังสือเท่าๆกับคนในประเทศชั้นนำของเอเชีย คือคนญี่ปุ่น คนฮ่องกง และคนเกาหลีใต้ คุณมาซึโมโตะได้ทิ้งท้ายอย่างน่าสนใจนะคะว่า ไทยกับญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์ยืนยาวและมั่นคง เพราะลักษณะความคล้ายคลึงของทั้งสองประเทศ เขารักประเทศไทยเป็นการส่วนตัว จึงหวังว่าจะได้ร่วมงานกับคนไทยมากขึ้นในอนาคต ท่านผู้ชมคะ ปัจจุบันมีคนญี่ปุ่นย้ายมาอยู่เมืองไทยมากขึ้น โดยเฉพาะย่านสุขุมวิทค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมแจแปนิสทาวน์ในย่านสุขุมวิท จะเห็นร้านติดป้ายอักษรภาษาญี่ปุ่นเยอะเลย เป็นร้านอาหาร ร้านขนม ขายสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นทุกอย่าง มีวัตถุดิบที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นวางขายให้เลือกซื้อ เป็นแหล่งรวมความเป็นคนญี่ปุ่นมาไว้ที่เดียวกัน มีทุกอย่างสำหรับคนญี่ปุ่น เป็นจุดพบปะกันของชาวญี่ปุ่นในประเทศไทย ให้พอหายเหงาจากการอยู่ไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน คนญี่ปุ่นที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ ส่วนใหญ่มีตำแหน่งการทำงานในระดับสูงค่ะ จึงมีศักยภาพทางการเงินที่จะเลือกซื้อหรือเช่าที่อยู่อาศัยในบริเวณที่ต้องการได้ แม้จะมีราคาสูงก็ตาม เช่นย่านพร้อมพงษ์อโศกและทองหล่อ แถวนี้มักจะเห็นบรรยากาศความน่ารักของเด็กๆ และกลุ่มแม่บ้านญี่ปุ่น ที่ใช้ชีวิตแบบญี่ปุ่นอยู่ที่ใจกลางกรุงเทพ ท่านผู้ชมชมคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไร เชิญแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ